สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เรายังอยู่ที่อำเภอจอมทอง และที่นี่คือร้านข้าวซอย ของคุณสุพิชชายาว 5 เมตร อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์ ให้ดูกันก่อนเลยนะคะ นี่คือข้าวซอยเน้นๆนะคะ เน้นๆ สดๆ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง สวัสดีค่ะ คุณสุพิชชา
สวัสดีค่ะ
ให้เล่าความเป็นมาเลยว่า ร้านนี้ก่อตั้งมาได้ยังไงคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จริงๆแล้วร้านนี้ก่อตั้งมาก็คือเป็นความชอบ เราอยากให้เมืองจอมทองของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้มีอาหารที่อร่อยอร่อย ให้แขกบ้านแขกเมืองขึ้นมาแล้วมาชิมข้าวซอยของเรา จะรู้ว่าข้าวซอยของเรา อร่อยแค่ไหน
ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
8 ปีแล้วค่ะ
ทำไมถึงใช้ชื่อข้าวซอยยาว 5 เมตร อร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์
เพราะข้าวซอยเส้นข้าวซอยความยาวของเส้นข้าวซอย จะทำมาเส้นเดียว แล้วก็ให้รวมอยู่ใน เป็น1 กิโล ความยาวก็คือ5 เมตร จะได้1 กิโลพอดีค่ะ
ทำไมเราคิดว่าของเราอร่อยที่สุด
เพราะว่าหนึ่งเราใส่ใจ เราคัดวัตถุดิบ ทุกอย่างอย่างดีที่สุดค่ะ
เห็นบอกว่าในเรื่องของผักกาดดองที่เป็นตัวแหนมนี้เราดองเองด้วย
ใช่ค่ะ เราทำเองค่ะ เราอยากให้แปลกกว่าที่อื่น ข้าวซอยเวลาทานแล้ว ถ้าเจอผักกาดดองที่เค็มที่เปรี้ยว มันก็ชะงัก ถ้าเราทำผักกาดดองให้อร่อย เครื่องเคียงให้อร่อย มันก็คล่องคอ
ค่ะ คุณสุพิชาก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านข้าวซอยนี้ทำอะไรมาก่อนคะ
ทำการเกษตรค่ะ
ก็คือเป็นการเกษตร
ค่ะ ทำสวนลำไยค่ะ
ได้ข่าวว่าก่อนที่จะทำนี่ก็เคยดูแลคุณแม่ที่ป่วยด้วย
ใช่ค่ะ พอดีคุณแม่ป่วยติดเตียง แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเราดูแลคุณแม่ด้วย เราอยากมีรายได้ด้วย เราก็เลยเปิดร้านข้าวซอย เพื่อที่ว่า จะได้ดูแลคุณแม่แล้วก็มีรายได้ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เปิดในบ้านของเราเองค่ะ
แล้วในส่วนที่ผ่านมาเห็นบอกว่ามีหน่วยงานราชการเข้ามาในการที่จะทำให้เรานั้นเอาข้าวซอยต่างๆเหล่านี้ไปทำการกุศลนั่นคืออะไรอะคะ
ก็คือจะมีงานแล้วแต่งานที่ขอมาค่ะ เป็นงานการกุศลเราก็ไปค่ะ ไปทำโรงทานบ้าง แต่งานที่เราไปออกงานที่จะโดดเด่นก็คืองานพระราชทานอาหารกลางวันของพระบรม ที่โรงเรียนบ้านหนองคันค่ะ
ตรงนี้เรา
โดยมีผู้ว่าประวิน แล้วก็ท่านนายอำเภอ
ติดต่อเรามา
ค่ะ ติดต่อเรามาแล้วก็
เราก็พร้อม
ค่ะพร้อมออกไป
นอกจากงานบุญนี้แล้วเราได้ไปทำในจุดอื่นๆยังไงในการคืนกำไรให้กับสังคมอะค่ะ
จะเป็นงานการกุศลของ พ่อร5ร9ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็ทำมาหมดแล้ว
ค่ะ ไปถวาย1,000 ชามที่หน้าวัดพระธาตุค่ะ มีส่วนร่วมตรงนี้
คนที่มาจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเกิดเขาอยู่ตรงจุดดอยถนนแล้วเขาจะมาที่นี่ไกลไหมคะ
จากอินทนนท์ มา
แยกสามแยกอินทนนท์
ค่ะแยกอินทนนท์ปุ๊บเลี้ยวขวาตรงมาเลยค่ะ ถนน108ประมาณ16 กิโลเมตรค่ะบ้านห้วยม่วงค่ะ
16 กิโล ให้มองทางขวามือ
ค่ะ
ร้านนี้เรามีคนแบบว่าที่เป็นที่รู้จักของสังคมมาทานมีใครบ้างอะคะ
ก็จะมีคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุข เป็นรองคณะกรรมการ ของ CP ค่ะ ที่มาทานที่นี่
แล้วส่วน